สื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ การแถลงข่าวร่วมของพรรคการเมืองในวันนี้เป็นเรื่องการจัดตั้งรัฐบาล 314 เสียง นะครับ วันนี้การแถลงข่าวประกอบด้วย นะครับท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนายอนุทินชาญวีรกูล เลขาธิการพรรคพลังประชารัฐร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า หัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาตินายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค หัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนา นายวราวุฒิศิลปะอาชา เลขาธิการพรรคประชาชาติพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง ประธานพรรคชาติพัฒนากล้านายสุวัฒน์ลิปตพัลลภ เลขาธิการพรรคเพื่อไทยรวมพลังนายวรเชษฐ์เชิดชู หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท หัวหน้าพรรค พลังสังคมใหม่นายชวลิตขจรพงศ์กีรติ หัวหน้าพรรค ท้องที่ไทย นายบัญชาเดชเจริญสิริกุล หัวหน้าพรรคใหม่นายกิติทัศน์แสงธนโยธินนะครับ ผมขออนุญาตให้ท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้อ่านแถลงการ ของการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้ครับขอเรียนเชิญครับ
พี่น้องสื่อมวลชน พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ในนาม 11 พรรค จัดตั้งรัฐบาลร่วมกัน จะขอ ทำหน้าที่อ่านแถลงการ ในการจัดตั้งรัฐบาล 11 พรรค รวม 314 เสียง ต่อพี่น้องสื่อมวลชนผ่านไปยังพี่น้องประชาชน แถลงการจัดตั้งรัฐบาล 11 พรรค จำนวน 314 เสียง พรรคเพื่อไทย และพรรคการเมืองรวม 11 พรรค จำนวน 314 เสียง ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาล โดยไม่มีการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และไม่มีพรรคก้าวไกลร่วมรัฐบาล ทั้งนี้ ได้มีมติร่วมกันเสนอชื่อนายเศรษฐาทวีสิน แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ของพรรคเพื่อไทยต่อรัฐสภา เพื่อให้ความเห็นชอบเป็นนายกรัฐมนตรี ในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภา พรรคเพื่อไทยได้ดำเนินการรวบรวมพรรคการเมืองต่างๆเพื่อจัดตั้งรัฐบาลดังต่อไปนี้ พรรคภูมิใจไทย จำนวน 71 ที่นั่ง พรรคพลังประชารัฐ จำนวน 40 ที่นั่ง พรรครวมไทยสร้างชาติจำนวน 36 ที่นั่ง พรรคชาติไทยพัฒนา จำนวน 10 ที่นั่ง พรรคประชาชาติ 9 ที่นั่ง และพรรคเพื่อไทย จำนวน 141 ที่นั่ง มีพรรคการเมืองอื่นๆอีก 5 พรรคได้แก่ พรรคชาติพัฒนากล้า 2 ที่นั่ง พรรคเพื่อไทยรวมพลัง 2 ที่นั่ง พรรคเสรีรวมไทย 1 ที่นั่ง และ พรรคท้องที่ไทย 1 ที่นั่ง พรรคพลังสังคมใหม่ 1 ที่นั่ง พรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ได้เชิญหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรค หรือผู้แทนที่ได้รับมอบหมายของแต่ละพรรค มาตกลงเรื่องร่วมมือกันและแบ่งงานกันทำด้วย พรรคภูมิใจไทย ทำหน้าที่ รัฐมนตรีว่าการ 4 กระทรวงและ รัฐมนตรีช่วย 4 ตำแหน่ง พรรคพลังประชารัฐ ทำหน้าที่ รัฐมนตรีว่าการ 2 กระทรวง และรัฐมนตรีช่วย 2 ตำแหน่ง พรรครวมไทยสร้างชาติ ทำหน้าที่รัฐมนตรีว่าการ 2 กระทรวง และรัฐมนตรีช่วย 2 ตำแหน่ง พรรคชาติไทยพัฒนา ทำหน้าที่ รัฐมนตรีว่าการ 1 กระทรวง พรรคประชาชาติทำหน้าที่รัฐมนตรีว่าการ 1 กระทรวง พรรคเพื่อไทย ทำหน้าที่รัฐมนตรีว่าการ 8 กระทรวง รัฐมนตรีช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี รวม 9 ตำแหน่ง พรรคเพื่อไทยและพรรค ร่วมจัดตั้งรัฐบาล นอกจากจะจัดสรรตำแหน่ง รัฐมนตรีแล้วจะมีการแบ่งงานกันทำ โดยทุกพรรคบรรลุข้อตกลงร่วมกัน จะนำนโยบายของพรรคเพื่อไทย ที่หาเสียงไว้เป็นนโยบายหลักในการบริหารประเทศ เช่น กระเป๋าเงินดิจิตอล ที่ดินทำกิน ขึ้นค่าแรง 600 บาทภายในปี 2570 เงินเดือนปริญญาตรี 25,000 บาท เกณฑ์ทหารโดยสมัครใจ เพิ่มราคาพืชผลการเกษตร แก้ปัญหาความขัดแย้งและสร้างสันติภาพที่ยั่งยืนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ กัญชาทางการแพทย์และสุขภาพ และ จะแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อให้เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น ป้องกันและปราบปรามทุจริตประพฤติมิชอบ และยังคงไว้ ในส่วนหมวดที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์ ทั้งนี้ พรรคร่วมจะนำนโยบาย มาบูรณาการร่วมกัน พร้อมปรับเสริมหรือประสานนโยบายของพรรคร่วมรัฐบาล ให้เป็นนโยบายที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนมากที่สุด และ จะนำ มาจัดทำเป็นนโยบายร่วมกันเพื่อแถลงต่อรัฐสภาต่อไป พรรคเพื่อไทย และพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล ขอกราบเรียนว่า ในขณะนี้ ปัญหาเศรษฐกิจเป็นปัญหาสำคัญลำดับแรก ที่จะต้องเร่งแก้ไข เพราะประชาชนเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจ สถานการณ์หนี้สินของครัวเรือน ภาคธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางที่ได้รับผลกระทบมาแล้วเป็นเวลานานต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน ควบคู่ไปกับการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านโครงสร้างและกลไกเพื่อนำไปสู่การสร้างความเชื่อมั่นต่อประเทศให้กลับคืนมาอีกครั้ง พรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล ตระหนักดีว่า ในสถานการณ์ดังกล่าวเราไม่อาจจะทอดเวลาไปมากกว่านี้ หรือจำนนต่อสถานการณ์ขัดแย้งที่ประเทศและประชาชนตกอยู่ในวงล้อมที่เสียโอกาสไปทุกขณะ การตัดสินใจของพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้ อยู่บนพื้นฐานความรับผิดชอบต่อประชาชนในสถานการณ์ที่ปัญหาทุกด้านส่งผลกระทบอย่างต่อเนื่องรุนแรง แม้พรรคเพื่อไทยจะเผชิญกับวาทกรรมหรือคำกล่าวหาที่รุนแรงตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เรารับรู้ความขัดแย้งดังกล่าว ด้วยใจที่เป็นธรรม และตั้งใจมุ่งสู่เป้าหมาย ที่จะก้าวข้ามความขัดแย้ง ดังนั้น เป้าหมายหลักในวาระนี้คือการเข้ามาร่วมรับผิดชอบในวาระประเทศและวาระของประชาชน พรรคเพื่อไทย และพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล จะมุ่งมั่นดำเนินการตามนโยบาย ด้วยการแก้ปัญหาให้กับประชาชน และการกระตุ้นเศรษฐกิจให้ฟื้นอย่างรวดเร็ว เราต้องเร่งทำเพื่อฟื้นโครงสร้างเศรษฐกิจ กำหนดนโยบายพัฒนามาตรการกลไกเพื่อความมั่นคงทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคม เพื่อดำเนินการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อย่างสร้างสรรค์ พรรคเพื่อไทยมั่นใจว่า ภายใต้การนำของพรรคเพื่อไทย ถึงแม้จะมีอดีตพรรคการเมืองในรัฐบาล ที่ผ่านมาร่วมรัฐบาล แต่ทุกพรรคจะร่วมกันทำงานกับพรรคเพื่อไทยอย่างมีประสิทธิภาพและ เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน ดังเช่นที่ทุกพรรคการเมืองได้เคยร่วมงานกันมา ตั้งแต่สมัย พรรคไทยรักไทยพลังประชาชนและเพื่อไทย และพรรคร่วมรัฐบาล จะใช้โอกาสนี้เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างความรัก สมัครสมานสามัคคี ปรองดองของคนในชาติ และจะร่วมกันสร้างความเจริญก้าวหน้าให้กับประเทศชาติและประชาชนต่อไป จากแถลงการณ์ และเจตจำนงดังกล่าวข้างต้น พรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล จึงขอรับการสนับสนุนจาก ท่านสมาชิกวุฒิสภา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านและทุกพรรคการเมือง มาร่วมกันผลักดันวาระ ของประเทศ เพื่อดำรงความมุ่งหมายที่มุ่งแก้ปัญหาเศรษฐกิจสังคม ความมั่นคงของประเทศ และ ดูแลสถาบันหลักของชาติเป็นสำคัญ ร่วมกันลดเงื่อนไขที่จะนำไปสู่การขยายความขัดแย้งในประเทศ ร่วมกันพาประเทศไปสู่ความมั่งคั่งและการกินดีอยู่ดีของประชาชน และมีความเป็นประชาธิปไตยให้สมบูรณ์ขึ้น มุ่งมั่นทำงานแก้วิกฤตการณ์ประเทศยึดวาระประชาชน ขอบพระคุณครับ
พี่น้องสื่อมวลชนมีคำถามไหมครับ เชิญครับ
สรุปประเด็นการแก้รัฐธรรมนูญจะร่างใหม่ทั้งฉบับโดยเว้นหมวด1หมวด2หรือแก้ไขเฉพาะ ในจุดที่เราต้องการแก้ จะมีการตั้งสสรเหมือนเดิมไหมครับ
คำถามเกี่ยวกับ การแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ได้แถลงการไปนะครับ เจตจำนงของพรรคร่วมเรานะครับก็จะเป็นการแก้ไขเพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ โดยมีสสรนะครับนั่นเป็นแนวทางที่เราได้แถลงไว้
แต่เว้นหมวด1หมวด2
มีความชัดเจนในแถลงการไว้เป็นอย่างนั้นครับ ถามว่าการแบ่งโควต้ารัฐมนตรี จะแบ่งก่อน การโหวตเลือกนายก และถามว่าใครได้อะไรบ้างใช่ไหมครับ จากที่เราได้แถลงการไปเนี่ยเราได้กำหนดสัดส่วนของแต่ละพรรคการเมืองไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับถึงจำนวนโควต้ารัฐมนตรีนะครับ ส่วนรายละเอียดของตัว รัฐมนตรีซึ่งพรรคการเมืองแต่ละพรรคจะต้องไปดำเนินการเนี่ยนะครับ ในส่วนนั้นเนี่ยเราก็ได้พูดคุยกันเป็นที่ตกลง เป็นที่ยอมรับซึ่งกันและกันนะครับแต่ไม่สามารถที่จะมานำเสนอตรงนี้ได้เพราะต้องผ่านกระบวนการการนำรายชื่อนะครับขึ้นไปตรวจสอบคุณสมบัติและก็นำทุนขึ้นทูลเกล้าเพื่อทรงพระมาโปรดเกล้านะครับ เป็นข้อตกลงที่เรามีความชัดเจนนะครับ ในเงื่อนไขที่เราทำงานร่วมกันครับ ถามว่าท่าทีของสวต่อการโหวตเลือกนายกใช่ไหมครับ ก็ต้องเรียนด้วยความเคารพครับขณะนี้เราได้ดำเนินการที่จะ แสวงหาคะแนนนะครับหรือการตัดสินใจที่จะลงคะแนนให้กับ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเราคือคุณเศรษฐาทวีสินนะครับคณะทำงานได้ดำเนินการเรื่องนี้ อยู่ในขั้นที่เรามีความ มั่นใจนะครับพึงพอใจในจำนวนที่เราได้รับนะครับเราก็มีความมั่นใจว่าในพรุ่งนี้ก็น่าจะไม่เป็นประเด็นนะครับไม่เป็นปัญหา
ขออนุญาตสอบถามเพิ่มเติมประเด็นการแก้รัฐธรรมนูญนะครับ เบื้องต้นเนี่ยในพรรคร่วมรัฐบาลที่มีพรรค รัฐบาลเดิมที่เคยคัดค้านการแก้รัฐธรรมนูญในสมัยที่แล้วครับเห็นชอบอย่างไรกับการตั้งสสรและสสร 100% จะมาจากการเลือกตั้งตามที่ประชาชนต้องการหรือไม่หรือจะมีสัดส่วนของการแต่งตั้งด้วยครับ
เป็นคำถามที่ลงลึกในรายละเอียดนะครับ ในการพูดคุยในพรรคร่วมเราพูดในหลักการหลัก ที่เป็นหลักการสำคัญ ส่วนรายละเอียดว่าสสรจะมา อย่างไรจำนวนเท่าไหร่นะครับจะต้องไปลงคุยกันรายละเอียดอีกทีหนึ่งครับ
แต่จะเป็นในวาระแรกของการประชุมครม.เหมือนที่เคยได้แถลงไว้ตอนจับมือกับภูมิใจไทย
ก็เป็นวาระแรกนะครับที่เราจะทำคู่ขนานไปกับการแก้ไขปัญหาด้านเศรษฐกิจครับ
อยากให้ยึดแถลงการเป็นหลักนะครับแถลงการได้พูดทุกอย่างชัดเจนแล้วนะครับส่วนรายละเอียดหลังจากนั้นเนี่ยพรรคร่วมรัฐบาลก็จะไปดำเนินการทั้งหมดตามกรอบของแถลงการนะครับเรื่องรายละเอียดนี้เราไม่คุยนะครับจบนะครับ
ตัวรัฐธรรมนูญนี้ตอบไปเยอะนะครับและเขียนไว้ในแถลงการแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับหมวดที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์นะครับเขียนได้ชัดนะครับ ส่วนข้อกังวลหรือ คำถามเกี่ยวกับการโหวตนายกวันพรุ่งนี้นะครับ ต้องเรียนด้วยความเคารพนะครับ ว่าการแสดงวิสัยทัศน์ ของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนี่ยเราก็ยึดถือเอาตัวรัฐธรรมนูญและข้อบังคับของ การประชุมร่วมกันของรัฐสภาเป็นหลักนะครับ หน้าที่ของสมาชิกรัฐสภามีหน้าที่เลือกบุคคลที่ไม่มี ลักษณะต้องห้ามมีคุณสมบัตินะครับ ตามที่พรรคการเมืองได้เสนอไว้ซึ่งขั้นตอนนี้เนี่ยอย่างพรรคเพื่อไทยเราได้เรียนด้วยความเคารพนะครับ ผมในฐานะหัวหน้าพรรคเนี่ย การพิจารณาคัดเลือกหรือเสนอชื่อบุคคลซึ่งสมควรจะได้รับเลือกเป็นนายกรัฐมนตรีหรือแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเนี่ยผ่านการกลั่นกรองผ่านการพิจารณามาอย่างถี่ถ้วนนะครับเพราะฉะนั้นเรามั่นใจเรื่องคุณสมบัติครับ
โอเคนะครับ โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับขอจบการแถลงข่าวครับ
นี่ฮะนี่เป็นภาพ สดนะครับหลังจากที่แถลง เวลาแถลงไม่นานนะฮะต้องบอกว่าอย่างนั้นแล้วก็ตอนนี้